ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มารีวิวแบบธรรมดา เพราะว่าวันนี้แผนผังขึ้น มีแผนผังด้วย โอ้ my god ซึ่งการรีวิวบ้านครั้งนี้มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยฮะ โอเค อย่างแรกก็จะมีที่นอนนะ ที่นอนแบบนี้เลย แล้วก็จะมีผ้าห่มวางอยู่ตรงนี้ อ่ะ เนี่ย อย่างเช่นที่นอนตรงเนี้ย ขึ้นแผนผังว่ามันอยู่ตรงไหน ปุ๊บ ซึ่งตรงนี้ มันก็เป็นแบบนี้ แล้วก็คือ อันนี้คือลำโพงนะ เนี่ย นี่คือลำโพง แล้วก็มีหมอนข้าง อะไรพวกนี้นะ นี่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอะไรพวกนี้มากมายเลย มีของวางอยู่เพียบเลย แล้วก็ตรงนี้คือโต๊ะนะ แล้วก็เครื่องซักผ้านะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบ อ่ะ ก็อันนี้จะมีของวางอยู่ ถุงขยะ แล้วก็นี่ ฟึบ ฟึบ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีผ้านะ แล้วก็มีชุดนักเรียนบางตัวที่สื่อถึงว่าผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไร แล้วก็มีตัวเงินตัวทองนะ <coughs> แล้วก็นี่ตรงนี้คือจุดชมวิวนะ เนี่ย ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีอะไรพวกนี้ แล้วก็ตรงนี้คือใต้ถุน <coughs> แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้กรอบแกรบมากเลย เฮ้ย ไม่กอด เดี๋ยว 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 สองลัง ตรงนี้ เป็นไง มันผมเห็นตัวเลย เห็นเงาไหม ไปแล้ว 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 <coughs> แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นไม้แขวนเสื้อ ตรงนี้ อันนี้คือห้องนอนนะ ของพ่อผมนะ แล้วก็เป็น ชุดบานแบะเลย อันนี้ใส่ตอนอนุบาล 1 เลยเนี่ย ไม่สิ ยังไม่ได้เรียนอนุบาล 1 เลยด้วยซ้ำ เรียกว่ายังไม่ได้เข้าเรียนเลยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิ้นชัก กระจก อะไรต่างๆ นานาพวกนี้ โอ้ my god มันก็แบบเป็นห้องนอนที่มีสไตล์ดูดีนะ เป็นห้องนอนที่แบบมียาดมด้วยนะ ขอดมสักหน่อย โอ้ย โอ้ย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โซนตรงนี้นะ เป็นห้องนั่งเล่นอ่ะ เป็นแบบนี้ นั่งเล่นได้แบบนี้เลย อันนี้ก็คือน้ำนะ เอาไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งที่น้ำไม่ไหล อยู่ดีๆ ก็หายไปจากโลกนี้ มีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ขับแล้วเนอะ มา แล้วกำลังจะไปโซนห้องครัว เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง เออ อื้อหือ ยาดมเมื่อกี้ ติดจมูกเลยอะ <laughs> ช่วยด้วย เอาไปจากจมูกฉันที อันนี้คือเตาแก๊สนะ นี่ เตาแก๊สก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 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 ของ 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 แล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ มีน้ำจิ้ม โอ้ my god อันนี้จะเป็นโต๊ะแบบว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเตาแก๊สที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ คือเป็นอันเก่านะ ดูดิ ขนาดอันใหม่ยังแบบเละตุ้มเป๊ะขนาดเนี้ย แล้วก็อันนี้คือตู้เย็นนะ ว้าว ตู้เย็นเป็นอะไรประมาณนี้ ฮึบ มาตรงนี้ ตรงนี้ มา ตรงนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะอีกอันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ ตรงนี้คือห้องน้ำสองนะ หรือจะเรียกว่าซีซั่น 2 ก็ได้ หรือว่าจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าก็คือแบบ เป็นที่อาบน้ำของผมอะนะ นี่นะ สามารถเปิดน้ำ เดี๋ยว โอเค ตรงนี้ก็จะมี หรือว่าจะเรียกเป็น ที่ล้างจานหรือว่าที่แบบซาวข้าวอะไรก็ได้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเนี่ย นี่ แบบนี้ มีแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรต่างๆแล้วนี่ก็คือจานชาม ตรงนู้นก็เหมือนกันนะ แล้วข้างหลังนี่ก็ อันนี้ก็คือ หม้อหุงข้าวนะ และ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ช่วยสะท้อนเสียงบุ๋มด้วย ก็จะมี อะไรพวกนี้ นี่ อันนี้ก็คือ เจลระเบิดขี้ไคล โอ้ยน้ำเหลือน้อยมากเลย จะเปิดน้ำดีไหมนะ เปิดดีไหม ที่จริงมันก็เปิดได้แหละ แต่ยังไม่เปิดแล้วกัน แล้วดูเสียงดิ โอ้โห เอามาทิ้งไว้ตรงนี้กันหมดเลย ถ้าเกิด ดูตรงนี้ดิ เป็นทางแบบยาวไปเลยอะ ทางแบบยาวไปเลย แล้วก็ ตรงนี้คือที่ระบายนะ ถ้าเกิด ลองดูในแผนผังดิ มันจะมีเส้นแบบนี้อยู่ คือเส้นอันนี้นั่นแหละ นะ มา ผ่านมาดูกันเลย ระวังลื่น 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 ตรงนี้โคตรลื่นอะ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้จะไม่มีอะไรแล้ว แล้วตรงนี้ก็คือห้องส้วม มี กลิ่น ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่กลิ่นดิ แมลงวัน มี ที่ฉีดก้น มีนี้ ก็ อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะ ถ่ายแค่หน่อยๆแล้วกัน <laughs> เพราะว่าแบบ มัน คือที่จริงมันจะถ่ายก็ได้นะ แต่ว่าไม่อยากถ่าย มัน เปิดนิดหน่อยนะ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะ อ่ะ มีตรงไหนที่ให้แบบ รีวิวอีกไหม คงจะไม่มีแล้วเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นไปชั้น 2 กันเลยดีกว่า โอเค เรามาดูต่อชั้นสองกันเลยดีกว่า ก็จะมี ที่อันนี้กระติก แล้วก็อันนี้คือ ของประดิษฐ์ของย่าผม เอามาประดิษฐ์อันนี้นะ โอ้โห ทำตั้งแต่เดือนมกราเลย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ดูแผนผังนะเนี่ย คือมันจะมีของอยู่วางอยู่ข้างบนนะ แล้วก็จะมีโต๊ะ แล้วก็ชามแก้วเอาไว้กินข้าว อันนี้ก็จะเป็นของ แต่ว่าสุ่มลูกแก้วผมหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่นะ เป็นแบบอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง กรงดักหนู แล้วก็ <coughs> อันนี้คือหลังคาชั้นที่หนึ่งนะ นี่ อ่าฮะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาของผมทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้ชื่อนมข้นนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของผม นี่ ที่นอนผม ที่นอนย่า เนี่ย ขึ้นแผ่นผังให้ดูเลย เนี่ย ใช่นะ ตามแผนผังเลย แล้วก็ตรงนี้คือมีของอยู่ นี่ แล้วก็จะมีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง อันนี้ก็คือปฏิทินนะ นี่ แล้วก็ข้างนอก ตรงนี้เอาไว้ทีหลังนะ เรามาดูตรงนี้ นี่ก็คือราวเสื้อผ้านะ เสื้อของย่าผมนะ ขึ้นแผนผัง ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ นี่ ตุ๊กตาตัวเก่า เก่ามาก นี่ ก็จะเป็น ก็จะเป็นของอะไรพวกนี้ <laughs> เรียกง่ายดี แล้วก็มีลูกบอลนะ แล้วก็รูปภาพพี่ผมแล้วก็แฟนของพี่ผม อะไรเมื่อกี้ ตาฝาดแหละ โอเค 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 นี่นะ ไม่มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไร ถึงในนี้ก็เป็นถังแล้วก็ถุงอาหารแมวแล้วก็แบรนด์นะ แล้วก็ในถุงอาหารแมวก็จะมีขวด มีแต่ขวดนะ หมดแล้วหรือยัง รีวิวหมดหรือยัง ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะรีวิวต่อแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่า ข้างนอกก็จะเป็นกระถาง มีปลูกอะไรไว้ แล้วก็นี่เป็นทางยาวเข้าไปเลย ขึ้นแผนผังมาให้ดูเลยเดี๋ยว นี่นะ แล้วก็จะมีบันไดตรงนี้นะ นี่นะ ขึ้นแผนผังปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะ ขึ้นแผนผังนี่ แล้วก็อันนี้คือทางเข้า แล้วทางออก อันนี้คือใต้ถุน ที่ผมอยู่ดีๆก็พัดร่วงลงไปในระหว่างทำคลิปเนี่ย เนี่ย คลิปนี้เลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนั้นลบไปยัง แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ลบ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้ดูแล้วกัน ต่อมา นี่ โอ่งนะ ก็อันนี้คือที่จอดรถนะฮะ
คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงาน มวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย